มันไม่ถึงเลย นี่
นี่ตา ตามาเร็วมาติดแผล
ตอนนี้สีแพ้ มานี่มานี่
มานี่มานี่
มานี่
มานี่ตามานี
เอา ยาทาแผลสดมาไหม
่
ดูสิ
ยา
เอาไม่ได้เอามาแล้ว
พอแกให้มา
มันแผลใหญ่ไหม
มันเป็นเจล แม่มันเป็นหยังนะมันเป็นเจลร้านที่เรียนได้ตี
ดูสิ ได้แล้ว
โอ้ยเดี๋ยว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 ต้องไปดูตัวอย่างก่อนลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่ง
เย้ มันหา นี่บอกว่า
เลอะมือเลย
มันกระดูกหรือว่าอะไรนะ
หนังเฉยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนังเฉยๆใช่ไหม
แต่จริงๆแต่แบบมันปวดไง
เดี๋ยวไปดูตัวอย่าง
แต่
ตัดออกเนาะ
ตากันหน่อย
ตัดออกเลยค่ะ ตัดออกมันจะหาย
เราไปถือ
กรรไกรตัดเล็บดีไหม
เราไปถือยังล่ะ
กรรไกรตัดเล็บมีนะ โอ้โห โอ้โหตา
ขาดวะ
ดึงเลย
อุ้ยดึงไงดึงกระซิกไปไกลตัว
ขาดไหม
บ่
เอากรรไกรตัดเล็บกรรไกรตัดเล็บ
วันนี้ว่าไฟจะเจ็บให้ไม่เจ็บไม่เจ็บพออยู่นี่
ว่าอยู่นี่แม่
พอจะทำให้
ย่าไม่เจ็บไม่เจ็บพออยู่นี่เดี๋ยวพลอยติดให้
อ๋อ
พอกินให้นะไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เป่าก่อน เลือดออกเลยเห็นไหม ไม่เจ็บได้ไงดูสิ
พออยู่นี่
ไหนของตาเล่ไอ้
พอกินให้นะ
เอามันยังล่ะมันนี่จังไดล่ะมันนี่
เอา
ทำได้แล้ว
มันก็เป็นเจลจังซี่ล่ะ
ทำได้
เราต้องผสมก่อนว่ามันสิ
ต้องเฮ็ดจังไดนี่
ใจหนูด้วย
อ๋อไม่รู้อ่ะย่าต้องอ่าน
ไม่ใช่
เอาลงไปในบล็อกนั่นแล้วให้เป็นรูป
มาเอามาตัดให้ ตัดเลย
ลงมาซื้อตัวนี้บ่
กลัวไหมกลัวเจ็บไหมเนี่ยเจ็บ
หืม
ตอนแรกที่เจ็บเราโดนมา
ตาเล่เจ็บไหมตา
เจ็บ
ตาเล่จะเจ็บไหมเออตัดออกเลยตา
อ๋อบอกมันอยู่ไหนมาตาตามมาเบิ่งไง
ไม่แม่เดี๋ยวตาทำนี้ก่อน
อ๋อตาเฮ็ดแล้วตาเฮ็ดมือก่อน
ทำให้
หนูต้องเอาใส่อย่างนี้หนูต้องแปะใช่ไหม
รู้สิไหนอยู่ไหนเหรอลูก
เนี่ย
เอออันเนี้ยเนี่ยตามาเอามือมา ติดเลยลูกติดฝั่งนี้ที่ลูกติดฝั่งนี้
ไม่ได้แล้ว
พออยู่นี่ตาพออยู่นี่ตาไม่เจ็บหรอก
พลอยไอ้ยใจตัดให้
พออยู่นี่ตาไม่เจ็บหรอก
อ๋อ
เอาสีแดงขึ้นบน
เอาสีแดงขึ้นบน
ใช่
หลุดแล้ว
สีแดงขึ้นบน
ไม่เจ็บไม่เจ็บพออยู่นี่ทำเลยจ้ะ
เห็นไหมพออยู่นี่
พออยู่นี่ไม่เจ็บนะเอาใหม่เอาใหม่
เจ็บมาก
เอาอันนี้เอา
ยาเจ้าก็ไปแปะ
ไม่ติดเลย
มันมียาไหมแม่
มันไม่มียา
ล้างมือไป
ก็ไม่ดูได้ดูแผลไง
ล้าง
ไม่อยู่หรอกแม่นี่
ไม่อยู่เอานี้เอานี้พอ
ล้างน้ำสะอาดก่อนแล้วจังปิด
อย่าแย่
มีก๊อกน้ำไหม
เห็นบ่ข่อยว่าแล้วยาแย่
นี่ขวดน้ำอยู่นี่ นั่งลงนั่งลงจะทำให้
เล่นด้วยกันได้ไหมนะเห็นบ่ ปลาก็มีตัวเดียวมีห้าตัวมาขายมีตัวเดียวข่อยก็ลืมถามว่า
อร่อยไหมคะ เอา <laughs> เฮ้ย อร่อยมาก กินอันนั้นกินไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นอันนี้กินข้าวโพด
กินน้ำเพชร
เอาไหมคะ กินด้วยกันไหมคะ